นี่ผมยังไม่ได้อ่านนะ ผมยืมแรงของคนขายมารีวิวก่อน รีวิวการซื้อหนังสือ สี่ร้อย กว่าหน้า จากการถูกคนขายป้ายยามาครับ ยอดมนุษย์วายป่วง คือจริง ๆ เรื่องเนี้ยผมไม่เคยรู้จักมาก่อน แล้วก็จำนวนหน้ามันหนามาก ซึ่งเราเป็นนักอ่านมือใหม่เนี่ย คือมันก็ท้อแท้ระดับหนึ่งแต่พอผมไปเจอคนขายในงานคนหนึ่งที่เขาป้ายยาผมแบบแรงมากจนผมต้องไปหาซื้อมา
เล่มนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโจรปล้นธนาคารคนหนึ่งที่เขาดันไปปล้นธนาคารไร้เงินสด ทีนี้พอเข้าไปปล้นธนาคารไร้เงินสดอ่ะทำให้เขาไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลย เขาก็เลยวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนไปที่อพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้าม แล้วก็เข้าไปหลบตำรวจอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอพาร์ตเมนต์นั้นอะเหมือนเปิดให้ชมอพาร์ตเมนต์ก็จะมีคนแบบกลุ่มหนึ่งพร้อมกับนายหน้าของอพาร์ตเมนต์ด้วย
อ๋อ
จากเหตุการณ์ปล้นธนาคารมันเลยกลายเป็นเหตุการณ์จับตัวประกันแทน แล้วทีนี้ตำรวจก็เข้ามาล้อมอพาร์ตเมนต์แบบยิ่งใหญ่เลยจนสุดท้ายอ่ะโจรตัดสินใจปล่อยตัวประกันออกมา
อ๋อ
พอตำรวจเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นอ่ะโจรไม่อยู่แล้วอ้าวแล้วโจรหายไปไหน
อ๋อ
ซึ่งบอกได้เลยว่ามันมีความโบ๊ะบ๊ะวายป่วงสุดๆ แล้วก็จะมี part ที่แบบซึ้งจนทำให้น่าจะมีใครหลายคนที่มีน้ำตาซึมบ้าง
<laughs> นี่เห็นป่ะนี่ดูนี่คือเหตุผลที่ผมซื้อกับเขานะ
<laughs>
เต็มสิบเนี่ยให้กี่คะแนนเล่มนี้
เต็มสิบหรอ เอาไปสิบเอ็ดได้ไหม
<laughs>